มื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาเลาะบ้านหาเบิ่งหมู่มัดหมี่คือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้สั่งให้เพิ่นมัดหมี่ให้พี่น้องมีคนเอาไหมมาให้มัดก็ยายรัตก็เลยเอาให้เพิ่นมามัดให้พี่น้องมัดหมี่ลายใดยายอีลายเขาเอิ้นว่าลายใดก่อนนี่
ลายถาดพนมจ้าลาดพนมขอค่ะ
ลายธาตุพนมใจอยู่ไสเปิดมาเบิ่งในลายมันเป็นจั่งใด ให้พี่น้องเบิ่งแหน่เขาเอิ้นว่าลายหยังเกาะ
นี่ ธาตุพนมขอค่ะ
เดี๋ยวบ่เห็นแต่
นี่ อันนี้
เอาออกมาเบิ่งอีกแหน่
จำมันละ
ลายธาตุพนมขอบัดนี้
ค่ะ
เป็นมีเครื่องท่อนบ่
แมน
เป็นมีเครื่องท่อน
เป็นหมีครึ่งตัวค่ะ
มีเป็นมีไหมพี่น้องหรือว่าอยากมัดมีเป็นมี ไหมประดิษฐ์ก็ได้คือเก่าพี่น้องไหมแท้ไหมประดิษฐ์ก็เฮ็ดให้ได้หมดทุกสีทุกลายคือเก่าล่ะพี่น้องสั่งมาโลดอยากได้อยากให้เฮ็ดให้แบบใดก็ได้ อันยายนี่เลาสิมัดแต่ไหมประจำพี่น้องยายนี่ก็เลยให้เลาเป็นมือไหมมัดไหมยายนี่
มัดพร้อมแก้ให้พร้อมค่ะย้อมพร้อมแก้ให้พร้อม มัดไหม พร้อมตำค่ะ
เคยสนใจ
ราคาคุยกันได้จ้า
อันนี้ช่างอีพี่น้องช่างอีอันนี้ยายอีมัดหมี่ยายนี่บ่ยายรัตมัดหมี่อันนี้ยายอีมัดหมี่กับยายรัตมัดหมี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดกันหมดหมู่บ้านล่ะพี่น้องยายรัตให้เพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดซอยแล้วมันกันมีคนสั่งหลายก็เฮ็ดซอยกันไปล่ะพี่น้อง แล้วแต่มีน้อยมีหลาย สั่งมาโลดผู้ใดสนใจอยากได้สีใดลายใดก็ได้เฮ็ดให้ได้หมดทุกสีทุกลายล่ะพี่น้องมัดให้ได้มัดเทิงไหมมัดเทิง ได้ประดิษฐ์ล่ะพี่น้องสั่งมาโลดอยากได้สีใดลายใดก็ได้เฮ็ดให้ได้หมดทุกสีทุกอย่างคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็กดไลค์ให้ยายรัตมัดหมี่นำแหน่เด้อพี่น้องเด้ออย่าเบิ่งซื่อๆหลายพี่น้องกดรูปนิ้วโป้งทางใต้คลิปให้นำแหน่พี่น้องเป็นกำลังเพื่อเป็นกำลังแรงใจยายรัตมัดหมี่นำแหน่ ยายรัตมัดหมี่อยากได้ยอดวิวนำพี่น้องอยากได้มีนำ <laughs> อยากได้ลูกค้าพร้อมอยากได้ยอดวิวพร้อมพี่น้องอยากได้เส้นสองอย่างล่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ ต้องการยอดวิวพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่ายลายใหม่ให้เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ
เสียงผู้ใดอะ
ยายอีบ๊ายบายเด้อยายอีบ๊ายบา
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ย
สนใจติดต่อได้ค่ะ